ผลการแข่งขันฟุตบอล วันที่ 21 ธันวาคม 2567 เวลา 19:30 น.แอสตัน วิลล่าชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลการแข่งขัน 2-1 ครึ่งแรก นาทีที่ 16 วิลล่าออกนำก่อน 1-0 จากจังหวะการจ่ายบอลทะลุผ่านตรงกลางดูรานยิงเข้าประตูไปอย่างเฉียบขาด นาทีที่ 42 แมนซิตี้มีโอกาสจากจังหวะโหม่งหน้าประตูแต่บอลไม่ตรงกรอบ วิลล่าเน้นเล่นเกมรับและรอจังหวะสวนกลับส่วนแมนซิตี้พยายามทำเกมรุกตามสไตล์ของทีมแต่ยังไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้ จบครึ่งแรก วิลล่านำ 1-0 ครึ่งหลัง นาทีที่ 48 วิลล่ามีโอกาสยิงอัดเสาแรกแต่บอลไม่เข้าประตู นาทีที่ 50 วิลล่าหลุดเดี่ยวและยิงเข้าประตูไปแต่ถูกจับล้ำหน้า นาทีที่ 59 โรเจอร์และดูลานทำเกมชิงกันอย่างสวยงามเกือบทำประตูได้ นาทีที่ 64 โรเจอร์ลุยเดี่ยวและส่งบอลบุกเข้าหน้าประตูก่อนยิงเข้าไปอย่างทรงพลังทำให้วิลล่าขยับหนีเป็น 2-0 โรเจอร์และดูลานโดดเด่นมากในเกมนี้ แมนซิตี้พยายามบุกหนักในช่วงท้ายเกมแต่ยังไม่สามารถเจาะแนวรับของวิลล่าได้ นาทีที่ 82 วิลล่าเกือบทำประตูได้อีกครั้งแต่พลาดไป นาทีที่ 92 แมนซิตี้ตีไข่แตกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จากจังหวะสุดท้ายสกอร์ไล่มาเป็น 2-1 ช่วงนาทีสุดท้าย วิลล่าเลือกยอมรับใบเหลืองเพื่อหยุดเกมรุกของแมนซิตี้ จบเกม แอสตัน วิลล่าชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 ผู้เล่นโดดเด่น โรเจอร์ แข็งแกร่งและทำประตูสำคัญในเกมนี้ ดูลานช่วยสร้างเกมรุกและทำประตูเปิดเกมให้ทีม รูปเกม แอสตัน วิลล่าเล่นเกมรับอย่างเหนียวแน่น และสวนกลับได้มีประสิทธิภาพ ส่วนแมนซิตี้ยังคงทำเกมรุกตามสไตล์ แต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาด จนกระทั่งช่วงท้ายเกม